ยอดขายพุ่งกระฉูด ยอดยึดถล่มทลาย ต้องยกให้พี่เขาเลย พ่อน้องออนิวนะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญา ออกใหม่ป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนหมื่นกว่า มาหาไอเสมรถซิ่ง ขายถูกกว่าป้ายแดง สองแสนกว่า ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญา เอ้าพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
อ่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดมาครับ โอ้โห ฝากระโปรงคาร์บอนเบิกใหม่ ล้อแม็กเวลเบิกใหม่ ยางเบิกใหม่ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลนะ ย้ำเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โล ท่อแสนเสียงหวานด้วย โอ้โห โชว์สักหน่อย โชว์สักหน่อยวัยรุ่นเลย โอ้โห หวานเจี๊ยบ ไมล์หมื่นสามโอ้โห นึกว่ารถป้ายแดงจอ Android ด้วย ผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญา โคตรสุด พิมพ์คำว่าโคตรสุดมา เอาเครื่องน็อตไม่ขยับสักตัวมีแค่ขยับ